สบายดีพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงกลางคืนเลย เบิ่งในลูกชายข้อยนะ แปลงรถยามกลางคืนเลยพี่น้อง
แปลงรถ
แปลงรถเก่านั่นแหละ แปลงรถคันเก่านะ สบายดีพี่น้องแน่
เออ สบายดีเด้อ เดี๋ยว
<laughs>
มาแปลงรถ
มาแล้วก็แปลงรถ แปลงรถคันเก่านั่นแหละ ไปซื้อเครื่องรถมาแปลง พอได้ขี่ ไปหันไปนี่
เออ เถื่อมีงานแถวใกล้ๆ
มีงานหาเวียกเฮ็ดแถวบ้านนี่แหละ งานจ็อบงานแจ๊บแถวนี้ ทำซาฮอดเกี่ยวเข่าไปพาดเข่าซอยพี่ซอยน้อง บัดนี้ก็มาเบิ่งแม่มอนได้หยังกินยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ จ๊ะเอ๋ อันนี้ก็คืออ่อมนกกระทาเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนอ่อมนกกระทา ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่าย อ่อมใส่หลายอย่างรวมมิตรแหละอยู่ในนี้นะ แซ่บๆ เฮ็ดเอง อันนี้ก็ส้มหมู ส้มเปียงหมู เอาออกมากินอีก มันยังบ่หมด เอาเข้าตู้เย็นเมี้ยนมื้อเช้า มากินข้าวนำแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ฮะ เจ๊รถอันใด ฮะ มันเป็นแขวนอยู่ในห้องอะ บ่หาเลย ในห้องตะมนอนน่ะ เขาก็ลืมเลยนะ ไปใส่แหละ ถอดไว้แต่โดนแล้วก็ลืม อ่อนพี่น้อง นะ สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำแม่มอนเด้อจ้า ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ อ่อมนกกระทาเด้อมื้อนี้เด้อ ป้าดโต เฮ็ดกินแล้วอาบน้ำมา ฮ้อนเหมือนเดิม เอา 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 มาแซ่บๆ นำกัน กินข้าว กินอิ่มนอนหลับเนาะพี่น้องเนาะ ไม่สนใจนำผู้ใด เฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง อย่าไปยุ่งเรื่องของเรื่องบ่เป็นเรื่อง แม่มอนได้ยินหมดเห็นหมดอีหยังกะ แต่บ่อยากเว้า บ่อยากเว้า บ่อยากตอบ เฮามีแต่นบเอาสาธุ เพิ่นด่าเฮา เฮาได้บุญ เพิ่นเป็นคนบาป เนาะพี่น้องเนาะ เห็นหมด ส่องขอทานแดกนะ ด่าอีม้อย อีม้อย ทุกมื้อ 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 ถือว่าเพิ่นให้บุญเฮา คิดได้แค่นั้นแหละ เพิ่นละเป็นคนมีกรรม คนมีบาป เฮาละเป็นคนมีบุญพี่น้อง แม่มอนคิดได้แบบนั้นเด้อ สิไปตอบ สิไปโต้ สิไปด่าคืนน่ะ โน่ แม่หมอนบ่เอา เฮาไปตอบไปโต้เขายิ่งบาป ยิ่งบาปหนักกว่าเขาอีกนะ พระอาจารย์เพิ่นเว้านะ ถ้าผู้ใดได้เข้าธรรมะธัมโม ถือศาสนาพุทธนะ เข้าธรรมะธัมโมนะ อาจจะฮู้เนาะ ให้เพิ่นด่าผู้เดียวเพิ่น ก็เฮาได้บุญ คือว่าเพิ่นให้บุญเฮา เพิ่นฮับบาปฮับกรรม เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ได้จั่งซั้น คนแบบนั้นน่ะอยู่บ่มีสุขดอก อยู่คือเฮานี่อยากหยังก็กินจั่งซี้สำบาย บ่ต้องสนหยัง สงบใจ แบบนั้นน่ะมันบ่ดีดอกแบบนั้นน่ะ แต่ละมื้อมาจ้องเบิ่งมันเฮ็ดคลิปหยังมื้อนี้ มันกินหยังมื้อนี้ เอาออกมาเว้า เจ้าได้กินคือข่อยบ่นี่ หืม เห็นบ่นี่ ข่อยเฮ็ดกินนี่ นางเถิก ขออนุญาตเว้าเถิงเด้อพี่น้องมื้อนี้ เว้าแม่หมอนบ่ได้ฮ้ายดอก เว้าธรรมดา นางเถิก บ่ได้เว้าอี บ่ได้เว้าหยังเด้อ นี่ได้กินบ่อ่อมนกนี่ แซ่บๆ ได้ มาแม่มากิน เคยได้กินบ่ล่ะอยู่เมืองนอกนะ อ่อมนกอ่อมหนูได้กินบ่ อาหารสัตว์ป่าได้กินบ่ แม่หมอนได้กินเบิดเด้ อยากหยังก็ได้กินอยู่ลาวนะ บ้านเฮานะ เห็ดก็สดๆ หามาจากป่า หน่อไม้ก็สดๆ เอาจากกอ อันนี้แม่หมอนบ่ได้ด่าเด้อ เพราะว่าบ่หมายถึงบ่ด่า บอกเว้าให้คิดเนาะ เว้าให้คิด เขาหยุดได้แล้ว บ่มีประโยชน์อีหยัง คือแม่หมอนน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังให้เจ้า แม่หมอนบ่ได้เฮ็ดหยังให้เด้ ก็บ่ได้ด่าเจ้าเด้ นางเอ้ย เว้าใส่นางหัวเถิกเด้อพี่น้อง บ่ได้เว้ารวมเด้อ เห็นติพี่น้องก็อาจจะเห็นเนาะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อด่าแม่ทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อด่าแม่หมอนนะ คลิปแม่หมอนบ่มีได้ด่าเพิ่นนะ บ่ได้มี มีแต่เพิ่นด่า ก็ถือว่าเพิ่นให้บุญแม่หมอนเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้ออีหล่าเด้อ คันย้านบาปก็หยุดซะ คันอยากทำบาปต่อไปก็ด่าต่อไป ด่าทุกมื้อทุกมื้อโลด ต้องเซา ถือว่าเจ้าส่งบุญให้ เจ้าส่งบุญให้ข่อยแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะ ตายไปก็มีความสุขข่อย มีคนให้บุญกูมื้อกูมื้อ <laughs> ตัวเองทำบาปนะ ไผสิว่าเนี่ยว่าเราซื้อมอนบ่ด่าไผน่ะ แล้วบุคคลนั่นน่ะสิพร้อมเดี๋ยวบ่พร้อมมัน คนที่แม่มอนบ่ได้ด่าแล้วมาด่าแม่มอนน่ะ คันบุคคลนั่นพร้อมผู้หญิงคนนั่นน่ะ ก็ถือว่านิสัยเลวคือกัน ทำบาปคือกันเนาะ เขาบ่ได้ด่าตู่ก็ยังด่า คันผู้เพิ่นดี โอ้ย ห่ามึงเอ้ย เขาก็จะว่าอันนั้นน่ะ แม่มอนบ่ได้เฮ็ดหยังให้มึง เราก็กินข้าวไปแต่ลาว เราบ่ได้ด่ามึง มึงคือไปด่าลาว ผู้เพิ่นดีเนาะ เพิ่นก็เว้าไปนั่นแหละ บ่ย้านบาปย้านเวรบ่ นั่นน่ะ คนเฮาจักสิตายเมื่อใด เฒ่าแล้ว สร้างบุญน่ะเมี้ยน สร้างเมี้ยน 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 ตายไปก็ได้ไปอยู่หออยู่โฮงของตัวเอง เพราะว่าตัวเองสร้างเมี้ยนแล้วเนาะ อันนี้เพิ่นมาทำบาปแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ด่าคนอื่น โดยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังให้โตน่ะนะ สร้างบ่ย้านบาปย้านเวร บ่ย้านบาปก็ทำไปโลด บ่ได้สนดอกมัน กินแซ่บ อ่อมนกมันแซ่บแซ่บนะ เคยได้กินบ่ เขาเจ้าเฮ็ดคลิปมาน่ะ ข้อยบ่เห็นจะแต่งพาข้าวมานั่งกินแบบนี้จักเทื่อ เฮ็ดให้เบิ่งเลย อย่าเป็นแต่เว้า ได้ยินแต่เสียงน่ะ มาเห็นหน้า ไปแคปเอาแต่ของกินคนอื่นมาโซ่ มาของกินตัวเองน่ะ บ่อายบ่ เฮ็ดกินนี่คือแม่มอนเฮ็ดนี่จังซี่เนี่ย เอามาย่อกินนี่ใส่พาข้าวให้หมู่เห็นเบิ่ง อาหารการกินเจ้านั่งกินแบบนี้นะ เว้านำพี่นำน้อง เว้านำเอฟซีอะนะ จักก็สิดีก่อนเนาะ ไปหาถ่ายนั่น ไปหาถ่ายนี่ ว่าจะเป็นของโต มาอวด มาขี้โม้เนาะ โอ้ย ตายเลย จะมันบ่ย้านบาปย้านเวร <laughs> เคยฮู้เคยเห็น เขาว่างัวลืมตีน ไปอยู่เถิงเมืองนอกเมืองนา ทำโตเร็วๆ เคยฮู้เคยเห็น เป็นแม่คนเลย เฒ่าสิตายเลย จักสิตายมื้อใด แข้วก็ยังจนบ่มีละ มีฮอดแข้วสิหย่ำข้าวละ อันเบิ่งอันเห็นอันฮูปอันลูกสาวข้อยออกมา นางมนออกมา <laughs> ก็ละหัวขวัญเห็นฮูปเพิ่นนะ แข้วก็บ่มีละ ย้อนสูบยา กินเหล้ากินเบียร์ เป็นไปได้นั่นล่ะ ด่าข่อยก็ซ่าง ข่อยบ่เฮ็ดหยังให้เจ้า นางจุ้ยเอ้ย พ่อเจ้าคนที่แม่เจ้าเอาก็คือว่า เชื้อพ่อนางมน คือเชื้ออันเดียวกัน ธรรมดาเชื้ออันเดียวกัน นามสกุลอันเดียวกันบาด นามสกุลพ่อเจ้าผู้แม่เจ้าเอานอนนำน่ะ นามสกุลอันเดียวกันกับพ่อนางมน เป็นญาติโกโหติกากันได้ สำคัญมาด่า แม่เจ้านอนนำแท้ๆ เลยนะ ฮู้เถิงใดอายเถิงนั้น แม่หมอนสิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง บ่ฮู้บ่ พ่อของนางจุ้ยน่ะ เป็นพี่น้องของพ่อนางมน นามสกุลแสนบุตรราชอันเดียวกันเด้อ มันด่าลูกด่าหลานตัวเอง ใครเคยมี นางมนลาวเฮ็ดคลิปไปแต่ลาวเด้อ คันบ่เว้าให้ลาว ลาวก็บ่เว้าให้ ธรรมดาลาว ลาวก็บ่เว้าให้ เขาอยู่มาเหมาะแม่ข่อยอีตนลูกข่อย แม่นว่าอยากด่า แม่นว่าอยากเว้า ลูกข่อยบ่ได้เฮ็ดอิหยัง หาหน่อไม้หน่อมันก็ว่าไปลักของเขา ผู้เม่นก็ได้ ขโมยหน่อไม้เขากิน ฮู้ได้จังได๋ว่าขโมยหน่อไม้เขากินน่ะ ก็มาเบิ่งกับหูกับตาแน่ มันแม่นแท้บ่ อยากเห็นคัก อย่าเม่นเว้าแบบนั้น อันส่ำเงินซื้อหน่อไม้เนี่ยก็มีอยู่ ป่าหน่อไม้บ่อึด แถวมุกดาหารน่ะ แถวดงหลวงแฮงหลาย แคมทางรถน่ะ หน่อไม้ไร่แฮงหลาย แม่หมอนยังเคยไปหา ถึงแถวพู้นหน่อไม้ไร่หน่อไม้บง โอ้ย มีเพียบ ต้องประทางว่าเถอะ มานางมนไปลักเขาหน่อไม้เขากิน ขโมยหน่อไม้เขากินว่ะ โอ้ย จะเป็นบ่อายพี่น้อง ผู้เว้าผู้เม่นมากเลย มันจะขอเว้าซะเลย อดบ่ได้ บ่ได้ว่าฮ้ายแล้วบ่ได้ด่าเลย เว้าแบบนี้แหละ เว้าตามภาษาแม่หมอนนี่แหละ บ่ได้ฮ้าย เว้าใส่ผู้มันเม่นบ่ฮู้ความ ไปเข้าฮั้วเข้าสวนเขาไปนั่นโถ เขาบ่ปรับเขาบ่ไหมพุ้นบ่ ไผสิกล้าเข้าสวนคนเนาะ อยู่ลาวนี่ไปลักหน่อไม้เขานี่หน่อละแสนนะ เขาปรับนะ เขาเอาหน่อละแสนเลยนะ อยู่ลาวนี่ หน่อไม้หัวไฮ่ปลายนาเขาน่ะไปลักนะ ถ้าเขาเห็นน่ะ ไผสิกล้าเข้าฮั้วเข้าสวนคน บ่มีดอก มันสิเว้าให้เว้าแล้วมันเขา มันเขานะพี่น้อง <laughs> มันกวน <laughs> มาเห็นคอมเมนต์ก็แม่หมอนเลยคอมเมนต์ด่าซะ ด่าคืนใส่ช่องนางมนนะ ขึ้น มันไม่เว้าซะคืนซะ เรียกกระดอโพด บ่ฮู้ความก็บ่ฮู้ความแท้ๆ เด็กน้อย 7-8 ปีจังว่าเนี่ยบ่ฮู้ความไปหาลักเนาะ พ่อคนแม่คนละบ่าวเพชรสาวมน บ่เคยจักเทื่อเด้อ ผู้ข้าเลี้ยงลูก ลูกผู้ข้าบ่เคยไปหาลักเล็กขโมยน้อยของไผได้ บ่เคย ลักเจ้าเอาของบ่เคย เอา เอาลายมันยาวมันยืดนะพี่น้อง <laughs> แม่มอนก็ไปก่อนเด้อ เอา ฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย